อารมณ์สามที่ปรากฏก่อนตาย สรรพสัตว์ย่อมตายไปเพราะเหตุแห่งความตายสี่ประการคือสิ้นอายุ สอง สิ้นกรรม สาม สิ้นทั้งสอง และสี่กรรมตัดรอน เมื่อเวลาใกล้จะตายนั้นอารมณ์สามอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมปรากฏแก่สัตว์ทางทวารหกในทวารใดทวารหนึ่งทั้งได้โดยกรรมได้โดยอำนาจของกรรมทั้งสองคืออุปัชชะเวทนียกรรมและอปาระทเวทนียกรรม ในทางปฏิบัติหมายถึงดวงบุญหรือดวงบาปจะมาฉายภาพให้เห็นการกระทำของตนและอุปกรณ์ประกอบกรรมหรือภพที่ไปเกิดใหม่ตามสมควร คือ หนึ่ง กรรมอารมณ์ สอง กรรมนิมิตอารมณ์และสาม คตินิมิตอารมณ์ กรรมอารมณ์หมายถึงเจตนาที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่เป็นสภาวะธรรมล้วนๆที่มาปรากฏตามความรู้สึกนึกคิดที่ตนเคยประสบมาแล้วในอดีตกี่ภพกี่ชาติก็ตามเช่นความรู้สึกปิติดีใจเพราะเคยไหว้พระเจดีย์เคยตักบาตรเคยถวายกฐินเคยถวายผ้าป่า สอง ความศรัทธาในพระสงฆ์องค์โน้นหรือความรู้สึกโกรธเกลียดรู้สึกกำหนัดยินดีในแก้วแหวนเงินทองในบุคคลหรือความสะดุ้งหวาดผวาเป็นต้นที่เคยเกิดขึ้นแล้วขณะทำกรรมในอดีตจะมาปรากฏอีกครั้งในตอนนั้นตอนใกล้ตายเหมือนเพิ่งจะเกิดใหม่กรรมใดที่เป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมก็ตามชนิดใดชนิดหนึ่งได้โอกาสจะให้ผลปฏิสนธิในภพใหม่กรรมที่ได้โอกาสนั้นย่อมปรากฏขึ้นโดยสภาวะแห่งสภาวะของกรรมโดยอำนาจแห่งสภาวะของกรรมและมาปรากฏทางใจอย่างเดียวสรุปคือสภาวะที่ทำให้เศร้าหมองหรือผ่องใสนั่นเองกรรมอารมณ์นี้บางตำราก็บอกว่าหมายถึงความคิดคำพูดหรือการกระทำทางกายของตนที่เคยทำในอดีตมาฉายภาพให้เห็นทางใจตอนใกล้ตาย สอง กรรมนิมิตอารมณ์หมายถึงอารมณ์กรรมที่เป็นประธานที่เรียกว่าอุปนอุปละททะปุพังคืออารมณ์หกมีรูปเสียงเป็นต้นที่เคยได้เห็นได้ยินเป็นต้นรวมทั้งรูปนามบัญญัติที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำของตนและวัตถุอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์อุปการณภูตังที่เป็นบริวารของกรรมที่เป็นประธานนั้นที่ตนเคยใช้ประกอบในการทำกรรมนั้นๆเช่นต้องการถวายจีวรจีวรเป็นอารมณ์หลักส่วนอุปกรณ์ที่ประกอบการถวายจีวรให้สำเร็จเช่นพระภิกษุไทยธรรมอื่นๆเป็นบริวารกรรมที่ทำให้การถวายจีวรสำเร็จกรรมนิมิตจะมาปรากฏทางทวารใดทวารหนึ่งในทวารทั้งหกนี้ดังนี้คือถ้าเป็นอดีตกรรมนิมิตก็เป็นอดีตอารมณ์ย่อมเกิดในมโนทวารอย่างเดียวถ้าเป็นปัจจุบันนิมิตก็จะเป็นปัจจุบันอารมณ์ย่อมเกิดได้ทั้งหกทวารตามสมควรฝ่ายกุศลกรรมได้แก่พระเจดีย์ได้แก่ได้เห็นพระเจดีย์ได้ยินเสียงพระแสดงธรรมได้กลิ่นธูปเทียนหอมที่บูชาพระรัตนตรัยได้ลิ้มรสอาหารที่ตนเคยถวายพระได้สัมผัสผ้านุ่มๆเหมือนจีวรที่เคยถวายพระเป็นต้นฝ่ายอกุศลกรรมเช่นได้เห็นสัตว์ที่ตนฆ่าได้ยินเสียงสัตว์ที่ตนฆ่าร้องได้กลิ่นคาวเลือดรสสุราที่เคยดื่มมาปรากฏทางลิ้นรู้สึกเปรี้ยวปากอยากดื่มขึ้นมาทันทีหรือรู้สึกเหนื่อยกายเหมือนตอนทำอกุศลกรรมนั้นหรือความรู้สึกนึกคิดขณะนั้นเช่นเกิดความโกรธความกำหนัดยินดีในขณะนั้นเป็นต้นคตินิมิตอารมณ์หมายถึงอารมณ์หกที่จะได้รับในภพหน้าที่จะเกิดมีสองประการคืออุปรติ ตัพพคตินิมิตอารมณ์คือคตินิมิตอารมณ์ในภพที่จะเกิดโดยตรงเช่นจะเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเห็นครรภ์มารดา จะเกิดเป็นเทวดาก็จะจะได้เห็นเทพบุตรเทพธิดาหรือวิมานจะเกิดเป็นสัตว์นรกจะได้เห็นเปลวไฟเห็นนายนิยบาล จะเกิดเป็นเปรตจะได้เห็นภูเขาที่มีสภาพมืดมนเป็นต้น ต่อไปคืออุปโภคตินิมิตอารมณ์คือเครื่องใช้ใช้สอยในภพนั้นๆเช่นถ้าจะเกิดเป็นเทวดา ก็จะเห็นตัวเองได้นั่งอยู่บนเทวรถ กำลังเสวยสุธาโภชร่วมกับเหล่าเทพ ถ้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เห็นตนกำลังสนทนาปราศัยกับคน ประกอบการงานอย่างใดอย่างหนึ่งบนมนุษย์โลกหรือรู้สึกว่าตนอยู่ในครรภ์ ถ้าจะไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งจะเห็นสัตว์อาหารสัตว์ชนิดนั้นหรือกำลังเล่นอยู่กับสัตว์เหล่านั้น ถ้าจะเป็นสัตว์นรกจะรู้สึกว่าตนกำลังถูกจองจำทุบตีด้วยอาวุธถูกสุนัขนรกไล่กัดเป็นต้น เงื่อนไขการปรากฏแห่งอารมณ์สามอารมณ์สามอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะมาปรากฏนั้นได้แก่หนึ่ง กรรมอารมณ์มีโอกาสถ้ากรรมคือคือกุศลหรือ อกุศลเจตนาที่เป็นสภาวธรรมล้วนๆไม่ใช่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่ง มีโอกาสกรรมนั้นก็จะมาปรากฏทางใจอย่างเดียวไม่ปรากฏทางทวารอื่น กรรมอารมณ์นี้จะปรากฏแก่ผู้ที่ชอบทำดีหรือทำชั่วทางใจเป็นส่วนมาก ไม่ค่อยแสดงออกทางกายหรือวาจาเมื่อเวลาใกล้จะตายการทำดีทำชั่วด้วยกายวาจายังไม่ปรากฏ เช่นนี้แล้วกรรมอารมณ์ย่อมมีโอกาส หรืออีกประการหนึ่งคนบางคนก่อนทำความดีหรือความชั่วก็ตามชอบคิดพิจารณาวางแผนเป็นเวลานานเสมอ แล้วจึงทำลงไปถ้ามีโอกาสแต่เพราะว่ายังไม่ได้ทำจนถึงเวลาใกล้จะตายกรรมอารมณ์ย่อมมีโอกาสปรากฏได้สรุป กรรมอารมณ์จะปรากฏเฉพาะกรรมที่ทำทางมโนทวารให้ผลก่อนหรือบางครั้งมีแต่บุพเจตนาอย่างเดียว กรรมนิมิตมีโอกาสหมายถึงอารมณ์ทั้งหกที่ได้ประสบพบแล้วด้วยการกระทำทางกายวาจาใจของตนนั้น กรรมนิมิตคือเครื่องหมายจากการกระทำไม่ว่าจะเป็นการทำดีหรือชั่ว ย่อมปรากฏได้ทั้งตาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ดังนั้นผู้ใดให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดกาเม พูดปดดื่มสุราเมรัยอยู่เสมอ และการกระทำนั้นไม่ได้คิดล่วงหน้าก่อน ทำไว้เป็นเวลานานๆคิดที่ว่าคิดคิดได้เมื่อใดก็ทำไปพูดไป ในเวลาไหนฉะนั้นบุคคลเหล่านั้นเมื่อเวลาใกล้จะตายเครื่องหมายจากการกระทำคือกรรมนิมิตย่อมมีโอกาส คตินิมิตมีโอกาสหมายถึงอารมณ์หกที่ประสบพบเห็นและได้และจะได้เสวยในภพชาติหน้า เป็นคตินิมิตอารมณ์ หรือบอกชี้ทางภพภูมิที่จะที่จะทำให้มันเกิด ปรากฏคตินิมิตอารมณ์นี้ย่อมปรากฏได้ในทวารทั้งหกทวารใดทวารหนึ่ง ของผู้ที่มีเจตนาแรงกล้าขณะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว มุญจนะเจตนาแรงกล้ารวมทั้งธรรมที่เป็นบริวารมีกำลังแรงกล้าในขณะทำกรรมเหตุนี้คนเหล่านี้เมื่อใกล้จะตายคตินิมิตก็ย่อมมีโอกาสปรากฏได้ หรือบุพเจตนาและอปรเจตนาในการทำกรรมดีกรรมชั่ว เกิดขึ้นติดต่อกันได้ไม่สางซาหมายความว่าคิดวางแผนก่อนทำ ภาพของความคิดในใจที่จะทำทางกายทางวาจาจะปรากฏชัดเจน และหลังทำก็ยังตามคิดถึงภาพของการทำความดีความชั่วนั้นเสมอจนใกล้จะตายรวมทั้งการอธิษฐานจิตมุ่งต่อภพใดภพหนึ่งด้วย คตินิมิตก็ย่อมปรากฏได้เช่นกัน การปรากฏแห่งอารมณ์สามอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นมิต้องไปคิดว่าเกิดจากเหตุการณ์อันใดอันหนึ่ง หากแต่ไปด้วยอำนาจของกรรมที่ได้โอกาสส่งผลปฏิสนธิในภพหน้านั้นเอง กรรมที่ได้โอกาสส่งผลในภพหน้านี้เป็นอาจินกรรมก็มีอาสันกรรมก็มี หรือกตัตกตากรรมก็มีด้วยเหตุนี้กรรมต่างๆที่ตนได้เคยทำไว้แล้ว มาปรากฏให้รู้สึกเหมือนว่าตนกำลังคิดอยู่อันนี้เป็นกรรมอารมณ์ บางทีก็ปรากฏเป็นภาพเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหมือนขณะที่ตนได้กระทำไว้เป็นอัน ไว้อันเป็นกรรมนิมิตอารมณ์ตลอดจนปรากฏเป็นอารมณ์ที่ทำให้เข้าถึงภพชาติหน้าอันเป็นคตินิมิตอารมณ์ เหล่านี้เกิดขึ้นด้วยอำนาจของกรรมทั้งสิ้นและการปรากฏแห่งกรรม อารมณ์สามนี้ย่อมปรากฏในทวารใดทวารหนึ่งตามสมควรคือ กรรมอารมณ์จะปรากฏทางใจอย่างเดียว กรรมนิมิตอารมณ์และคตินิมิตอารมณ์ทั้งสองนี้ล้วนต้องล้วนแล้วแต่ต้องมีสภาพของนิมิตนั้นๆถ้าเป็นปัจจุบันรูปารมณ์ก็จะปรากฏทางจักขุทวารและมโนทวารถ้าเป็นอดี อดีตรูปารมณ์ก็จะปรากฏทางมโนทวารอย่างเดียว และสัทธารมณ์เป็นต้นจนถึงโผฏฐัพพารมณ์ก็จะปรากฏโดยทำนองเดียวกัน แต่สำหรับนิมิตธรรมารมณ์ย่อมปรากฏเพียงทางมโนทวารอย่างเดียว วิถีจิตเมื่อใกล้ตายต่อจากอารมณ์ที่มีกรรม กรรมนิมิตและคตินิมิตเหล่านั้นมาปรากฏแล้วอาศัยอารมณ์ที่มาปรากฏตามอาการนั้นนั่นเองกระแสจิตมรณสันน วิถีธรรมดาจะบริสุทธิ์คือหรือเศร้าหมองก็ตามแล้วแต่กรรมที่จะส่งผล และมีอาการเป็นไปคล้ายกับน้อมไปในภพชาติที่จะพึงเกิดขึ้น แล้วแต่ภพชาติที่จะได้ไปเกิดนั้นๆย่อมเกิดขึ้นเนืองๆเป็นส่วนมาก อุปมาเหมือนกระแสจิตของผู้ที่กำลังจะผูกพันอยู่กับการเล่นหรือกำลังดูมหรสพเช่นกำลังเล่นไพ่เล่นหมากรุกหรือกำลังฟังวิทยุดูโทรทัศน์เหล่านี้ ด้วยจิตใจอันจดจ่ออยู่กับภาพหรือเสียงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า หาได้คิดถึงไปในเรื่องราวอย่างอื่นไม่แม้ว่าจะมีคนพูดจาไต่ถามหรือใช้สอยไว้บ้างก็ไม่ได้สนใจสักแต่พูดไป ทำไปอย่างนั้นเองส่วนจิตใจหาได้เลิกละ ติดตามอารมณ์ที่ตนสนใจต่อไปไม่คงจดจ่ออยู่กับภาพที่ดูหรือเสียงที่กำลังฟังอยู่เท่านั้นอุปมานี้ฉันใด กระแสจิตของผู้ใกล้จะตายแม้ว่าร่างกายจะทรมานด้วยการเจ็บปวด หรือมีผู้มาพูดจาแนะนำอารมณ์ที่ดีให้ประการใดก็ตามกระแสจิตของผู้นั้นก็ยังคงยึดมั่นอยู่ในคติอารมณ์ที่ปรากฏอยู่เป็นระยะระยะสืบต่อกันไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่จะเป็นทั่วไปเสมอกล่าวคือถ้าผู้ตายด้วยการเจ็บป่วยเป็นเวลานานๆหรือหลายนาทีหลายชั่วโมงหลายวันหรือเป็นเดือนเป็นต้น กระแสจิตย่อมเกิดขึ้นเนืองๆด้วยความเศร้าหมองหรือบริสุทธิ์ แต่จะเปลี่ยนกระแสจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องใสหรือที่ผ่องใสให้เศร้าหมองขึ้นอยู่กับผู้แนะนำ ซึ่งมีโอกาสเปลี่ยนได้หากรู้ว่านิมิตสามอย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏแก่ผู้ที่จะตาย หรือถ้าต้องการให้ผ่องใสก็ให้ญาติมิตรรีบให้ผู้ตายจะทำบุญให้มากอาจมีสิทธิ์ต่ออายุหรือทำจิตให้ผ่องใสได้เมื่อตายก็จะได้ไปสู่สุคติ หรือถ้าต้องการให้ผู้ตาย ผู้จะตายเศร้าหมองก็ญาติมิตรพูดคุยเรื่องทำบาปอกุศลหรือทะเลาะวิวาทแย่งสมบัติให้ผู้ตายได้ยิน ผู้ตายก็จะไปสู่อบายทุคติ นี้เรียกว่ามรณาสันนวิถีธรรมดา ส่วนผู้ตายโดยกระทันหันอาการเป็นไปต่างๆของกระแสจิตดังกล่าวหามีไม่ เช่น ประสบอุบัติเหตุกระทันหันตายทันทีถูกยิงตายโดยไม่รู้ตัว นิมิตอาจยังไม่ชัดเจนกระแสจิตจึงยังไม่เศร้าหมองหรือผ่องใส ตายไปอาจเป็นสัมภเวสีรอบุญบาปส่งผลอีกทีนี้กรณีพิเศษ จุติจิตซึ่งเป็นจิตดวงสุดท้ายแห่งปัจจุบันภพย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลที่มีชีวิตในระยะใกล้ที่สุดในสุดท้ายแห่งวิถีจิต หรือในเมื่อภวังคจิตสิ้นสุดลงไปแล้วก็ดับไปด้วยอำนาจการทำหน้าที่ย้ายจากภพเก่าหมายความว่าปัจจาสันละสันนามรณวิถีจิตนี้จะเกิดกับบุคคลผู้ที่จะตายในระยะใกล้ชิดที่สุด ซึ่งญาติมิตรไม่สามารถแนะนำอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีให้ได้แล้ว ในภาคปฏิบัติหมายถึงดวงตาย ครอบงำดวงธรรมประจำกายเดิมดับสนิท ทำให้หัวต่อกายทิพย์กับกายมนุษย์หรือที่นักบวชทั่วไปเรียกว่าเส้นใยชีวิตสีขาวบางๆได้หลุดออกจากกายเดิมเสียแล้วไม่ใช่ผู้ที่จะตายในอีกหนึ่งถึงสองนาทีเป็นต้นไป ซึ่งมรณาสันนะบุคคลคือบุคคลที่ใกล้จะตายตามปกติ ในการแสดงมรณาสันนวิถีตามบาลีนี้มุ่งหมายเอาปัจจาสันนมรณวิถีไม่ได้มุ่งหมายเอามรณสันนวิถีธรรมดาที่เกิดกับบุคคลที่ใกล้จะตายในภายในหนึ่งถึงสองนาทีเป็นต้นไป มรณาสันนวิถีธรรมดาได้แสดงแล้วในการปรากฏนิมิตแห่ง แห่งนิมิตทั้งสามเมื่อใกล้จะตาย ซึ่งญาติมิตรอาจแนะนำอารมณ์ที่ดีให้แก่ผู้ตายได้ส่วนรายละเอียดของปัจจา มรณวิถีเป็นเช่นไรจะไม่ขอกล่าวไว้ในที่นี้